จอดนานสตาร์ทไม่ติดเลย
คนละเรื่องเลยวะ
<laughs>
ครับคนละเรื่องคนละเล่าเลย
จวดจวด เดี๋ยวป๋าเจ๊าะนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งของหนองตะแบกเดี๋ยวก็จะทำการ ลงไป เคลียร์ดิน บางจุดที่ ยังดูไม่งามตา ก่อนที่จะย้ายตามเสียทัศน์ไปครับฝั่งนี้ครับเสียทัศน์นี่แกบูอยู่นู่นน่ะ หนองน้ำบ้านดอนมนนะครับ เดี๋ยวฝั่งป๋าเจ้าก็จะตามไปรอรถเทรลเลอร์ก่อน เหลือป๋าเจ้ากับป๋ามีแหละสองคันอยู่นี้ หิ้วไม้ไปด้วย นี่ครับเป้าหมายครับเนี่ยตรงนี้ เป็นหลุมอยู่ ปรับเกียร์ให้ดูดีหน่อย มีไม้สองท่อนแล้วครับพยุงตัว แน่นอนล่ะท้าทายอีก ท้าทายก่อนจากนะครับส่งท้ายครับ SANY SY215C Super ACE สายโหดฟ้าบันดาลครับ โอ้โหโหโหป๋าเจาะ มิดแท็กแล้วมิดแท็กแล้ว โอ้จมลงเรื่อยๆครับ จุดนี้เป็นสระเก่าด้วยนะ ตูดเปื้อนแล้วตูดเปื้อนแล้ว <laughs> ไม่ โอ้ยเรียบร้อย ผีถลอกเลย อ้าวอ้าว ชักจะยุ่งแล้วป๋าเจาะ นะหนีให้ได้นะหนีให้ได้ รอดหรือเปล่าป๋าเจาะ โอ้ว่าจะไงว่าจะไง โอ้ เอากระดึบกระดึบ ป๋าเจาะบอก เรียบร้อยครับตูดเปื้อนมาแล้วสายโหดฟ้าบันดาล เอาเอาเอา อยู่แล้วอยู่แล้ว บ่อยู่บ่อยู่มันข้างนี้มันบ่หมุน ข้างนี้บ่หมุน ปั่นก่อนปั่นก่อนมันจะไปแล้ว ได้เดี๋ยวปั่นข้างนี้ก่อนเนี่ย ปั่นข้างนี้ข้างนี้บ่หมุนข้างนั้นมันหมุนอยู่ดิ โซ่แกชอบขัด ปั่นก่อน <laughs> ถ้าไม่รอดนี่นับเลยนะเนี่ยติดเลยนะ <laughs> ขออีกขออีก เที่ยหนึ่ง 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 ได้ ได้ <laughs> อ้าว มาแล้ว มาแล้ว อ้าว เดิง มาแล้ว ป๋าเจ๊าะ มาแล้ว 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 ข้างนี้มันบ่หมุนเลยเนาะ ดีนะ อยู่ส่ำนี้เนาะ คันให้ลงไปไกลกว่านี้เนาะ
ล้อบ่หมุนเลยอะ ล้อรถ
อ้าว ตัวช่วย ตัวช่วย โว้ โว้ พ่อใหญ่มา พ่อใหญ่
อันเคาะเมื่อกี้ได้อะ เคาะเมื่อกี้ได้กันแล้ว
เนี่ย อันนี้ให้นับป่ะนี่ ให้นับหลุมป่ะนี่
นับ
นับเลยเต็นเหรอ
นับ
<laughs> จัดไป โอ้ ล้อแท็กไม่หมุน ก็เนื่องจากว่าโรลเลอร์มันหายฝั่งละตัวเด้เนาะ โรลเลอร์หายฝั่งละตัวแล้วก็กาดกับมันกินหมดแล้ว ฝั่งนี้ไม่หมุน ถ้าหมุนนี่ไปแล้ว ไม่อยู่หรอก ก็แน่นอนละ ถ้ามีให้ลุ้นบ้างละ แม่นบ่ป๋าเจ๊าะ ต้องมีให้ลุ้นแน่เนาะ มันสิสบายเกินไปบ่ได้แล้ว มันสมชื่อสายโหดใช่ไหมเนี่ย <laughs> สายโหด <coughs> เราบ่ฮู้เด้นั่น มา มา น่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราว่า
นี่ไม้อยู่ข้างล่างหมด ไม้มัน รถไม้มัน
พุ้นท่อนหนึ่งอยู่พุ้น ท่อนหนึ่งเจ้าเหยียบอยู่ รอป๋ามีก่อน เดี๋ยวรอป๋ามีมาดึง 200C จะมาดึง 215C รอไหมป๋าเจ๊าะ ป๋าเจ๊าะบอกไม่รอหรอก อยู่ไกลเหลือเกิน ขอดิ้นดูก่อน เนี่ยจะมาเนี่ย โอ้โหป๋าเจาะ ชักไม่ขึ้นยุ่งนะโอ้ย หนีเสือป่าจระเข้นะ ตูดเปื้อนเลย ก็ประเภทเล่นระทึกอีกแล้วครับ เนี่ย ดังฉายาปรมาจารย์สายโหดของทีมงานฟ้าบันดาล ถ้าโดนเกี่ยวปุ้งกีนี่ผมจะนับ1แต้ม1หลุม นะครับนับ1หลุมเลย มันเมินจะซื้อดอก
มือมันมืด นั่นแหละ ก็ยืนแอบๆคนละก็
เห็นบอกขุดมาอาทิตย์กว่าบ่เปื้อนเนี่ยมันลงซ้ำนี่เปื้อนเลย <laughs> แมนมาไปทุน
ไปใช้ไปดอก
เออ
มือไปใช้ไปดอก นักกับตัวเดินมัน แพ้มาแล้ว
เนี่ยฉายาสายโหดนะไม่ได้ซื้อมานะครับฝีมือล้วนๆครับ <laughs> มาแล้ว ทางไหนให้เราปักบุงกี้ไว้บ่
เออจอดอยู่ว่าละไอ้แบบไปคนนี้
เบียดเบียดครับเบียดเบียดฝั่งนู้น แน่นอนอะเกี่ยวปุ้งกีขึ้น
มาต้องตรงกันมา
สองป๋า ป๋าเจาะติด ป๋ามีดึง เตรียมตัว
ติดใหม่บ่จะวิ่งติดใหม่บ่
สวิงไม่ได้อีก ดินอัดเยอะๆอย่างนี้ ฝาข้างยุบได้นะเนี่ย ให้รถมาก่อนครับ เตรียมตัว ยังไม่ขึ้น มาอยู่ทีละนิด เอา
ออกเลยออกเลย
ปลอดภัย ปลอดภัยครับ เอามา เอาทางนั้นละมาก่อน รถติดครับ โอ้ <laughs> เล่นละถึก <laughs> ป๋าเจาะ สรุปนับหนึ่งหลุมครับ ไม่รู้ละเกี่ยวเมื่อกี้นี่นับเลย สำหรับเหตุการณ์ที่นี่ครับหนองตะแบก พระเอกตายตอนจบ โอ้ยป๋าเจาะ เก็บงานสุดท้ายแล้วนะเนี่ยแค่หลุมเดียวเนี่ย เรียบร้อย อยู่เลย ดูสิครับเปื้อนหมดเลยครับ เละตุ้มเป๊ะเลย อะ
ไอ้ข้อหูที่ลม
<laughs> ไมโครกับหูติดลมเพิ่นมา นี่แหละครับของติดลมเลยเหรอ นี่แหละของมากป๋าเจาะ สาเหตุก็คือตัวเดินมันขัด แล้วดินมันเหนียวด้วยมันเดินมันหมุนล้อ ตะขาบเนี่ย ล้อแท็กนะมันหมุนข้างเดียว อีกข้างหนึ่งมันไม่หมุน ก็เลยติด ก็ตามสภาพตามอายุการใช้งานแล้วครับ นี่ก็ หมื่น น่าจะ 10,000 ชั่วโมงแล้ว ตอนใหม่ๆเนี่ยโอ้แรงครับ แค่นี้นะไม่สะท้าน ดูเลยครับเนี่ยฟังเสียงดิครับ การเดินมันไม่ลื่นไหล roller ก็มีทั้งแตกแล้วก็ทั้งหายก็มี นะเคลียร์พื้นที่ป๋าเจ๊าะ <coughs> เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็ <coughs> รอเทรลเลอร์ครับ เสร็จนี้ก็รอเทรลเลอร์มารับ เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วแหละผมนี่ โอเค ก็พักกันไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ